สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิมาตำบักหุ่งสู่กิน หลังจากบ่ได้เฮ็ดกินโดนแล้ว พาไปเที่ยวอยู่กรุงเทพฯกรุงไทยอยู่ ตำบักหุ่งฉลองครกใหม่พี่น้อง ซื้อครกหน่วยน้อยหน่อยเบิ่ง ท่ออ่องมือนี่นะ เป็นหยังก็ซื้อหน่วยน้อย ยามเวลาเอาไปล้างมันยากพี่น้อง มันล้างยาก ค่ะ ก็เลยซื้อหน่วยใหม่ มีแล้วว่าสี่ห้าหน่วยแล้วก็ถืกใจ เอาสิตำบักหุ่งสู่กินพี่น้อง ใส่บักกอก ใส่ใบกระเทียม ใส่บักเขือ บักนาวบ่ต้องใส่ ผักกินกับกับสารพัดพี่น้องเบิ่งดู สลัดผักมีซุอย่างพี่น้อง ต้มไข่ มา เดี๋ยวสิเอิ้น อยู่นาพี่น้อง อยู่นากับพ่อใหญ่ กระเทียม ใบกระเทียมด้วยพี่น้อง บ่แม่นหัวกระเทียม ใบกระเทียมใส่ ใบกระเทียม มะกอก มะเขือเลียนเคี้ยๆ บ่มีดอกพี่น้องเอ้ย ปลาใส่แล้ว เอาน้ำปลาแดก เดี๋ยว ยั่วมันเข้ากันจักหน่อยกัน ครกก็น้อยหน่อย เอาทัพพีลงก็บ่ได้แล้ว เอาซ้อนลงเอา กินกับพ่อใหญ่สองคนหนึ่ง ตำแล้วก็ว่ามันกินโลดดิพี่น้อง จ้ำน้ำ ข้าจะปวดแข้ว ตำก็ตำอนุบาล ใส่ปลาแดกจักหน่อย ใส่ปลาแดกลงไป พี่น้อง ก็สิใส่ปลาแดกตอน มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ แล้วแล้ว พ่อใหญ่ลุยแล้วนี่ ไป พ่อใหญ่ซิมเบิ่งก่อน ผ่านบ่ แซ่บบ่ตา ฮะ แซ่บบ่
ยำเลย
เอา ยำบ่ได้ก็ดูดเอาตัว เผ็ดบ่
เผ็ด
ให้ดูดให้บ่ แล้วพ่อใหญ่ว่าเผ็ดสิดูดตำหุ่งให้พ่อใหญ่กันเด้อพี่น้อง แค่นี้ก่อนเด้อจ้า สวัสดีค่ะ